อืม
ว้าย
แม่กดยังฮะ
กดแล้วค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวหนูจะเอากระเป๋าแป๊บเดียวแม่จะ ไม่ไม่กดเลย สอง หาอะไรได้หน่อยอย่าไปหาทำได้ มันเที่ยวเพื่อนตีขึ้นมา
อันที่คิดว่า อันที่คิดว่า
รอดนั่นแหละ
ของอะไรบ้าง
ตลกมากตุรกีได้ช่ำ
โอ้ยไม่เจออินโด
ไม่ควรเป็น
เนาะ
เจอละ
การแสดง
อ๋ออินโดไม่ใช่
ลายู
ลายูเห รอ
World Acting Class
ลายูหญิงคู่ มาดาลติ อินโด
เปลี่ยน
มามาดาลติ
แล้วที่หญิงคู่เหรอ
แลอะไร
ไม่ไม่ลายูอะมันต้องมันลงหญิง
ชอบมากเลยแบบนี้ไอ้ที่แบบกินข้าวกลางวันกลางเช้าอะไรแบบนี้
ดับเบิลอะ
อืมไม่เอาพอแล้ว เดี๋ยวขอไปเป็นหัวเกรียนก่อนจะได้อยากได้คอนเทนต์หัวเกรียน
มันเป็นดับเบิลหรอ
ลายูเมื่อก่อนมันคู่แบบนั้นแล้วก็ไปสู่อินโดไงมาดาลติไอ้เมื่อก่อนมันคู่กัน
อ๋อเล่นดับเบิล เล่นจริง โดนมาสองสองร้อยสอง
อ๋อ ไอ้ไอ้เกียร์ใช่ไหมเกียร์ที่สามใช่ไหม
โอ้ลงกลาง
เกียร์ที่สาม
ลืมไม่หรอ
ใช่ ไม่มี มีดับเบิลมีข้อสามมันมีอีกคู่นึง
ไอ้หวังยาซิน หวังยาซินผู้หญิงมือซ้ายอ่ะ
นี่เนี่ยไต้หวัน
กระเทยเริ่มแล้วตอนนี้เขาขายหน้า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 บ้านข้างโบ
ไม่ใช่ อ๋อ
เอ็นชา
หน้า
อืม
กระเทย ขอนแก่นตลาดของที่กระเทย ฝั่งฝั่งไอ้นั้นเลยฝั่งตลาดตลาด ขายหน้าวัดไม่ได้ ไม่เชียร์เลย
เสียว
ส่งอะไรแบบนี้ไปเถอะ
นั่นดูเอ็กโซติกสวยจริงเขาไม่เอาแล้วโครงโครงการบาท ส่งไปเถอะ ไม่มง บอกเลยวีนาไม่มีทางมง
วันหนึ่ง จิตใจจัง
ไม่ พอจะได้ เอ็ม ยู
ก็ต้องได้ เอ็ม ยูทีก่อน
ก็ต้องได้เอ็ม ยู ไม่ไม่ได้ เอ็ม ยู ที
ให้เขาต้อง
แต่ว่ารูปไอ้ที่นางไปคานนั้นมันมีอยู่รูปนึง มัน มันถ่าย เจ็บใจเลย
มึงเป็นที่น้องใหม่โกใช่เลย
ทำไม
โกไม่รู้มันอารมณ์ไหนรู้จักใช่ไหมโกที่แบบ
นะฮะ
ไปเกลียดวีนา
เขาเกลียดทำไม
ด่าพี่ฉ่ำมาก
ไม่เห็น
เนี่ยที่ชอบอะไรอย่างนี้โกโกโกแสดง
ลองไปถ่าย
ถ้าพูดแล้วบ่ได้กาด้วยกูบ่ได้กาเรื่องนั้นก็คือเรื่องให้กูพี่โจ๊ก กูบอกปกติ
ไม่ได้กี่โมง
ติได้หมดขอให้ได้ติ
เลิศ
พยายาม support แล้วไม่ไหวจริงๆแต่ไม่เคย support นะ
อืม
พยายาม support แล้วไม่ไหวจริงๆหนวดริมฝีปากมันยังไม่ได้ขาดเสน่ห์อย่างมากแต่ถ้าไม่วัดเอาใครจะต้าน กากูเหลาเธอดูนางงามมานานแล้วเธอชอบคนที่มันมีเสน่ห์เลยแต่ทีแบบ ไม่ใช่ก็มอง คนไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่ มาได้กะ
บ่ได้กา
ที่ไม่เคยแรงใจผมอีกอย่างนางขาแบะมาแล้วเหล่าอีกอย่างนางขาแบะโดนแล้วไม่สวย
อีกแล้ว ไม่ไม่แต่ว่ามี
กรกฎาคม
ไม่รู้จะไม่ฝังไง ไม่อยากให้นาง
เดือนหน้ามีไหม
เดี๋ยวหาว่าอวยเหรอไม่เชียร์นี่นะ
เดือนหน้ามีแค่ของเด็ก
ถ้าไม่ใช่มีนาเราให้แซวได้ไหมอ่ะ
นี่ว่าแพลวมง
ลังเดเห็นไหม
กี่โมง
ลุงบีจีนะไม่ไปก่อน
บีจีกี่โมงละ
ไม่อยากติดตาม
ไหน โดนเย็ดจนหีแหกใช่ใช่ พูดไปเลยดังๆ
ใหญ่
โดนแทงข้างหลังเหรอทะลุถึงหัวใจเธอเป็นของเขา
คิดว่ามันเหลืองมาตลอดที่ไหนได้เป็นเพราะมัน
วะ อ๋อแสดงว่าไอ้ ข่าว นางเอกนักร้องคือที่ที่ไปแบบ ตาบวมอยู่นะที่ลำพูนอ่ะคืนเดียวหายเลย แรงเกินอ่ะ
ไม่มีคนที่มีไงถ้ามึงคนที่นี่บอกเลย กูก็จะหายจาก สวนกูไปสักประมาณสอง
จริงคุณแม่
ว่าเป็นไปได้ไหมที่เหมือนว่าคุณน้องตาม อะไรแบบนี้อยู่แล้วว่ามันมีอะไรไม่เกิดเกิดขึ้น
เกณฑ์สนาม
ฮะเวลาสิบกว่าปียังไม่เป็นสนามเดียว
ฉันกัดปากว่าเป็นแม่มันรู้กี่รอบแล้ว
แรง
ไม่อยากคุยกับความเป็นจริงไม่เกิด
นี่มืออะไรอ่ะ
มีอะไรบ้างจะบอก พี จี
แม่ลงมืออะไร
พีจี
จีเหรอ
ที่มันมียาลา
ถามจริง
นี่กูพูดไม่ดีกว่า
บีจีอ่ะ
เอาเดี๋ยวรอดูหน้างานอีกทีถ้าสมมติ บี จี ออกเนี่ยก็เป็นก็สลับ ที่มันคือ E A Y
G A
Y M C A ลาลาลา
<laughs>
แบบนั้น
กี่โมงสองตัว
G A Y G A Y
G I R L G I R L
ไม่ได้นะ
รู้สึกว่าตอนลุ้นแบบทำทำสี่
ไม่ยาว คนเราแบบ
เก่งเชียร์
บ่อยของไทย มาทำตัวต้องรวยตามทางเลย แบบเมื่อปีนี้ไปป้องกันแชมป์หรือสักบอลที่
เออหนักเข้าโนอาร์ม มือเอ็น
เปิดออกมาได้แชมป์มูเอ็นบังดู
เดี๋ยว เสียวลงมา
พัทลุงกับใจกันตายหู
ก็จะเหมือนคืนนั้นหล่าแลก่อนแข่งนะ ที่ตีหนึ่งตีสองเที่ยว เป็น
มึงตอนนั้นใช้ชีวิตสนุกมาก ไม่เคยมีเรื่องความรักเหนือเลยคือแบบกูชอบตัวเองตอนนั้นมากๆเลยอ่ะ จริงๆนะฟังกันแบบ อะไรก็มีความสุขไปหมดเลยอ่ะชีวิตมีความสุข
ว่าการที่สมมติว่าเราเฮ้ยเราไปมีอะไรกับคนอื่น ไม่เอาความรู้สึกแบบ ไม่เราไม่ไม่ได้มีแฟนนะไม่ได้มีแฟนเป็นคนปกตินี่แหละ ไม่ได้มีแฟนแต่ว่าเราไปเรื่อยๆแค่อยากรู้ว่าความรู้สึก
ถ้าเป็นตอนนั้นใช่ไหม ความรู้สึกชอบที่เรียนมันเสีย
มันก็
นั่นเลย
อ๋อคือถ้าสมมุติว่าไม่ไม่ขอคนแต่คือไม่เกี่ยว
ง่าย มีผู้หญิงแค่
โอ๊ย
ตอนยังไม่เคย
เออนะคะ
หยุดทำตัวผ้าขาวก่อนผ้าบาติก
เออที่แบบนัดกันไปรีทรงรีสอร์ทใดๆ
ผ้ามัดยอมใส่แว่น
อะไรนะน้องแตงโม
เหล้าเยอะเพียง
วะ
เย็บมือที่ว่า
เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตยกพิมพ์
เดี๋ยวมา ผมวันชัยมุสพันธ์เม
โอ้ย
เสียวมาก
ฮัลโหล
เออ
มึงต้องบอกว่ามันมากเขาจะ
เอาจริง
บอกว่ามันมาก
โอ้โหหนึ่ง ผมไม่รู้นะเชียร์ผมแบบ เชียร์ โอ้ยฟุตบอลตอนนั้น ผมเชียร์แบบทีมมึง เข้าวะ
เข้าแล้ว C A Y แบบนี้เลยแบบนี้เลย
โอ้โห
ดูแล้วดาวกองร้อยแน่นอน
เริ่มเลย ชอบ
ไปเด็ดใบกะเพราในครัว
ที่ไหนได้จะไปปีสุดท้ายไปแล้วสมัครปีสองปีสามแน่
เออ ไปเรื่อย
ลากลับบ้านอีซันไม่กลับ เห็นไหมเวลาของรักษา ก็ช่วงแบบนักฟุตบอลแบบ เกม แบบ ตู้หรืออะไรแบบคิดในใจแบบ เข้าใจไหม
เลขหนึ่งอะพี่
รับเขา
เก่งที่สุด
รับเขา
เชียร์กันแบบจุดมาก
ซันกรีดกรีด
จริง จะได้ไม่ค่อยมั่นใจเหรอซัน
จริงเหรอ
ใจ
ออกมา ออกมาเธออยู่แล้วล่ะ
สีม่วง สีม่วงใช่ไหม
สักหนึ่งพอละ
ขอ request โอปันแต่บอกพี่แก๊ปรอ
ถึงเนี้ยเดี๋ยวถึงเวลา
อยากขายอยากตัดแล้วเลย
ดูนะ เดี๋ยวไปอยู่ที่ตาข่ายครับ
เออเดี๋ยวได้ใช้งานเนี่ย
รับรองว่าแบบ
ไม่มีใครรู้แน่นอน
มัน มันจะต้องมีแบบที่จับใช่ไหมเวลานอนใช่ไหม
ชื่อน้ำฉันเหรอ
ชื่อไหนแล้วไหน ไม่มี
เลย
ชื่อว่าน้ำฉันแน่
ไปไม่มีใครรู้แน่นอน สมมติแบบไปเชียร์บอลในกองร้อยตัวเองแล้วยิงเข้าด้วยหนูที่เป็นนักบอล
ใช่
กลางมาก พอแล้วเหรอ
วันนี้ใหม่มาเร็ว
อ้าว โอ้ยยังไม่มาสวัสดีครับ
สองเกมของ เรื่องของงานนี่ไงสั่งเธอบอก
ความแค้นส่วนตัวแล้ว
ไม่ใช่เพื่อความมัน
รถ
ลูกแรก
ตอนไหน ไม่เข้าไม้ไปรอแล้ว
ไม่รู้จริงจะตาย
เขาดูวิ่งไม่เร็ว เขาเร็ว
เขาเดินเขาค่อยๆเดิน
แต่เขาเร็ว
ซี เอ็นซี
เราเนี่ยนะ
พี่คืออะไรอะพี่
อะไรคือสี
พี่อาร์มไปแล้ว
พี่ปันแงะมาได้ยังไง เขาเป็นสาย สิทธิ์ สิทธิ์พี่สิทธิ์พี่
ได้ยินเสียงไหม
หนูเพิ่งเห็นเมื่อกี้
โชคดี ตั้งใจ ไม้ตีดีมาก
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้ก็ไม่ร้อน
อะไรคะ
สวยมาก
เป็นเป็นไปกินไหนอ่ะ
เราเนียนด้วยนะ
เดี๋ยวดิ
แบบเชื่อ วันนี้
ดูเป็นยังนะ
อุ้ยไม่ได้ดูเลยค่ะ
โอ้ยแบบไม่เคยตอนแรกคิดว่าจะแพ้ใช่ไหม
สามสิบใช่ไหม
สามเซตสามเซตเหรอสามอะไร ค่ะเขาเขาเขาแบบ รีบบุกเออรีบบุกก่อน แต่ว่าแบบเขาตีน่าดูนะ สวยทั้งสองฝั่งตีไทยก็มีอะไรดู คุณดู อืมนี่เซตเซตเนี่ยนี่ นี่ยังไม่ได้ยังไม่เคยทีดู
อะไรนะ มันเจออยู่
แบบ
เลิกตีแบดไปก่อนเรียนหาไม้ก่อน
ทีนี้ทีนี้อูอูตีเอ็นไม่ขาดแล้วหักเลย
หักเออไม้หัก
หักอย่าง
มีลูกซ่อมมั้ง
ว่าตีทีไม่สนใจเลย ว่าได้กว่า
ใช่ นั่งข้ามไปได้
โอ้ยมา เกือบสวย
โอ้โห อาหา
โอ้ my god
นี่อ่ะเรียนเรียน